ต้องบอกว่าเทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยอาจจะดูเหมือนประสบความสำเร็จในช่วงแรกๆหลังเปิดตัว แต่ก็มีโอกาสที่จะล้มเหลวได้ในท้ายที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผลิตภัณฑ์ที่หวังจะชนะสงครามสมาร์ทโฟนโดยเจฟเบโซอย่าง Fire Phone เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ เรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องราวของ Amazon กับมือถือสมาร์ทโฟนนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ทราบนะครับว่า Amazon เองเนี่ยก็เคยลุยในตลาดมือถือสมาร์ทโฟนมาก่อน ก็ต้องบอกว่า Amazon เองเนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของโลกนะครับ และนวัตกรรมที่พวกเขาคิดค้นออกมาหลายๆตัวเนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ โดยเฉพาะตัว Kindle เองนะครับที่เป็นเครื่อง e-book reader ที่ได้รับความนิยมไปทั่วทุกมุมโลกนะครับ เพราะฉะนั้น Amazon เองเนี่ยพวกเขาไม่ได้พัฒนาเพียงแค่แพลตฟอร์ม e-commerce อย่าง อเมซอน ดอท คอม เพียงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลายๆ นวัตกรรมที่เป็นนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็มีออกมาจากบริษัทของพวกเขามากมายเช่นเดียวกันนะครับ แม้กระทั่งบริการคลาวด์อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวงการ Cloud Computing ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ แน่นอนว่าหลังจากเห็นแบรนด์อย่าง iPhone หรือว่า Samsung นะครับ รวมถึงผู้ผลิต Android อีกมากมายนะครับ ประสบความสำเร็จกับตลาดสมาร์ทโฟนนะครับ ที่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ช่วงนั้นเองเนี่ยเป็นช่วงที่สมาร์ทโฟนบูมมากๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ยตลาดกำลังเติบโตอย่างบ้าคลั่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของทุกๆคนนะครับบนโลกเราที่เปลี่ยนมือถือจาก feature phone ในอดีตเนี่ยมาเป็นสมาร์ทโฟน โดยเฉพาะระบบปฏิบัติการทั้งสองนะครับ ทั้ง Android รวมถึง iOS ของ Apple นะครับ ที่ได้รับความนิยมจนกลายมาเป็นระบบปฏิบัติการหลักเหลือเพียงแค่ สอง เจ้าเพียงเท่านั้นนะครับ ที่คนนิยมใช้กัน ซึ่งก่อนที่ Amazon เนี่ยจะทำการเข้ามาลุยในตลาดมือถือสมาร์ทโฟนนะครับ พวกเขาก็ได้เริ่มชิมลางในส่วนของแท็บเล็ตไปก่อนหน้าแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเองเนี่ย Kindle Fire เนี่ยได้ออกสู่ตลาดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันสิบเอ็ด และในช่วงเดียวกันนั้นนะครับ Fire Phone เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงการวิจัยและพัฒนา ซึ่งมันใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีกว่าแล้วนะครับ มีข่าวลือออกมามากมายในตอนนั้นนะครับว่า Amazon เองเนี่ยกำลังซุ่มเงียบทำมือถือสมาร์ทโฟนอยู่ มีภาพหลุดในการแสดง prototype ของมันให้กับเครือข่ายโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่อย่าง เอ ที แอนด์ ที ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งหากเราย้อนเวลากลับไปในช่วงนั้นนะครับ สตีฟ จ็อบส์เองเนี่ยก็ยังกุมบังเหียนเป็น ซี อี โอ ของ Apple อยู่นะครับ และกำลังเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับดีไซน์รูปแบบใหม่อย่าง iPhone สี่ Amazon เองเนี่ยก็ไม่ได้หวังแค่จะยึดตลาดมือถือสมาร์ทโฟนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าพวกเขาก็มองในตลาดแท็บเล็ตเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่ iPad ทำการเปิดตัวแล้วก็ทำให้ตลาดกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ Kindle Fire Tablet เองเนี่ยก็ถือได้ว่าสามารถทำกำไรให้กับพวกเขาได้อย่างต่อเนื่องทุกปีแล้วในขณะนั้น แต่ตลาดแท็บเล็ตหรือเครื่องอ่านอีบุ๊กเนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่าตลาดมือถือสมาร์ทโฟนเป็นอย่างมากนะครับ เจฟ เบโซเองเนี่ยพยายามทุกวิถีทางนะครับที่จะฉกชิงส่วนแบ่งการตลาดของมือถือสมาร์ทโฟน ที่เป็นขุมทรัพย์ใหม่ที่ตัวเขาเองเนี่ยหวังจะพิชิตมันให้จงได้ เจฟ เบโซเองเนี่ยได้เข้ามาลุยคลุกคลีการพัฒนาโทรศัพท์ Fire Phone อย่างใกล้ชิดนะครับ เขาต้องการให้ทุกการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะครับ ต้องผ่านเขาเพื่อตรวจสอบว่า ทุกองค์ประกอบของมือถือเรือธงของ Amazon เนี่ยจะมีความสมบูรณ์แบบนะครับ เจฟ เบโซได้ยัดเอาฟีเจอร์เทพๆมาใส่มือถือรุ่นนี้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dynamic Perspective นะครับที่ทาง Amazon เนี่ยลงทุนทุ่มเททรัพยากรจำนวนมหาศาลในการออกแบบจอแสดงผลแบบ สาม มิตินะครับ รวมถึงกล้องหน้า ห้า ตัว และเทคโนโลยีอย่าง Eye Tracking นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่มากๆนะครับที่ Amazon กำลังทำอยู่ หรือฟีเจอร์อย่าง Firefly นะครับ ซึ่งทำให้ Fire Phone เองเนี่ยเป็นมือถือสมาร์ทโฟนเครื่องแรกนะครับที่นำเสนอเทคโนโลยีในการสแกนบาร์โค้ดนะครับ โดยลูกค้าเองเนี่ยสามารถใช้กล้องของโทรศัพท์เพื่อสแกนบาร์โค้ดบนผลิตภัณฑ์ในร้านค้านะครับ แล้วก็ซื้อสินค้าผ่าน Amazon ได้ทันที ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ย Amazon พัฒนามันเป็นคนแรก รวมถึงการพัฒนาระบบปฏิบัติการขึ้นมาใหม่อย่าง Fire โอ เอส นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันของ Android ที่ถูกแยกออกมาทำเอง แม้บริษัทเองเนี่ยจะเก็บข้อมูลการพัฒนาโทรศัพท์มือถือไว้เป็นความลับนะครับ แต่ว่าการทดสอบ Fire Phone เนี่ยมีขึ้นตลอดช่วงปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสาม มันเป็นเรื่องยากที่ Amazon เนี่ยจะปิดบังสมาร์ทโฟนของตนเองนะครับ แม้ว่าจะมีรายงานข่าวลือมากมายเกี่ยวกับบริษัทที่ Amazon อาจจะทำงานด้วยนะครับ เช่น เอช ที ซี เอช พี หรือว่า เอ ที แอนด์ ที นะครับ แต่ว่า Amazon เองเนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือเหล่านี้ทั้งหมด แต่ในปีต่อมานะครับ Amazon ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า Fire Phone เนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับ และสามารถสั่งจองล่วงหน้าได้ ตัวเจฟ เบโซเองเนี่ยก็ได้เป็นคนประกาศเองนะครับที่งานใหญ่ของบริษัทใน Fremont Theater นะครับในเมืองซีแอตเทิลซึ่งในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบสี่ เนี่ย Fire Phone ก็ได้ออกวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในที่สุด แม้ว่า Fire Tablet ผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งชิ้นของ Amazon เนี่ยจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ แต่เมื่อเปิดตัว Fire Phone ออกมาเนี่ยกลับได้รับคำวิจารณ์อย่างหนักมากๆ ทั้งเรื่องราคาที่สูงเวอร์เกินไปนะครับ ระบบปฏิบัติการที่ดูเลอะเทอะไม่มีอะไรโดดเด่น และการผูกขาดกับเครือข่ายมือถือเพียงแห่งเดียวนั่นก็คือ เอ ที แอนด์ ที นั่นเองนะครับ ซึ่งแม้ Fire Phone เนี่ยจะได้รับการชื่นชมจากนวัตกรรมบางอย่างนะครับ เช่น Dynamic Perspective รวมถึง Firefly นะครับ แต่มันก็เป็นเหมือนลูกเล่นมากกว่า ซึ่งผู้ใช้งานส่วนใหญ่เนี่ยมองว่ามันเป็นสิ่งไร้ค่า แถมยังถูกเบียดบังด้วยคำวิจารณ์ที่รุนแรงในเรื่องอื่นๆนะครับ เช่น ระบบปฏิบัติการใหม่อย่าง Fire โอ เอส เนี่ยทำให้ผู้ใช้ไม่สามารถเข้าถึงแอปของ Google และ Android ที่ได้รับความนิยมสูงสุดบางแอปได้นะครับ รวมถึงนอกเหนือจากความสามารถในด้านเทคโนโลยีแล้วนะครับ ผู้ใช้บางคนเนี่ยก็ยังมีปัญหากับตัวเครื่องเองด้วยนะครับ รู้สึกว่ามันดูราคาถูกนะครับ และมาพร้อมกับหูฟังที่ไม่สามารถแข่งขันกับ iPhone ได้ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยยังไม่สามารถที่จะอยู่ได้ข้ามวันเลยด้วยซ้ำนะครับ ไม่นานหลังจากออกวางขายในช่วงฤดูร้อนปี สองพันสิบสี่ ร้านค้า เอ ที แอนด์ ที เนี่ยก็ได้กล่าวถึงยอดขายที่น้อยมากๆนะครับ หรือแทบไม่มีเลยทั่วประเทศนะครับ เราลูกค้าเนี่ยแม้จะมีความสนใจอุปกรณ์ แต่พวกเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ควักเงินเพื่อซื้อมัน ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยไม่ได้แปลงเป็นยอดขายแต่อย่างใด โดยเฉพาะเมื่อลูกค้าเหล่านั้นเนี่ยหันไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่แข่งโดยตรงอย่าง iPhone หรือ Samsung Galaxy ซึ่งก็ต้องบอกว่า Fire Phone เนี่ยล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในเวลาเพียงไม่กี่วันนะครับ มีการคาดการณ์ว่า Fire Phone เนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้น ซึ่งแปลว่ามันสามารถทำยอดขายได้น้อยกว่า สามหมื่นห้าพัน เครื่อง Amazon เนี่ยมักจะเป็นบริษัทที่ไม่เปิดเผยยอดขายของผลิตภัณฑ์นะครับ แม้ว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จก็ตาม แน่นอนว่าพวกเขาไม่มีทางที่จะเปิดเผยยอดขายที่แท้จริงของ Fire Phone ที่ล้มเหลวอย่างรุนแรงแน่นอนนะครับ แต่กุญแจสำคัญที่ไขความเข้าใจทั้งหมดของการล่มสลายของ Fire Phone ก็คือราคาหุ้นของบริษัทนั่นเองนะครับ เพราะว่าในไตรมาสที่สามของปี สองพันสิบสี่ เพียงไม่กี่เดือนหลังจากการเปิดตัว Fire Phone เนี่ยบริษัทขาดทุนไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่หลังจากผ่านไป หนึ่ง ปีนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Amazon ได้เลิกจำหน่าย Fire Phone ไปแล้ว แต่พวกเขาก็ยังมีสินค้าค้างสต็อกอยู่อีกมูลค่าหลายสิบล้านเหรียญ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับว่าทำไม Fire Phone ถึงล้มเหลว ต้องบอกว่าความล้มเหลวของ Fire Phone เนี่ยมาจากทั้งเรื่องของอีโก้นะครับ ความมั่นใจจนเกินเหตุของผู้นำอย่างเจฟเบโซที่มองว่าแบรนด์ของพวกเขาเองเนี่ยอยู่ในใจผู้บริโภคอยู่แล้วนะครับ คงจะครอบครองส่วนแบ่งการตลาดได้ไม่ยากนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเบโซเองเนี่ยสันนิษฐานผิดไปแทบจะทั้งหมด แบรนด์ Amazon เนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มแบรนด์ที่ลูกค้าหลงรัก เมื่อเทียบกับแบรนด์อย่าง Apple Nike หรือ Disney นะครับ โดย Amazon เนี่ยแบรนด์ของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้เจ๋งหรือว่าเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคอย่างที่เจฟเบโซคาดหวังไว้นะครับ Amazon เองเนี่ยล้มเหลวอย่างยิ่งในการทำการวิจัยอย่างละเอียดเพื่อทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้า ส่งผลให้ Fire Phone เนี่ยถึงจุดจบอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ เจฟเบโซเองเนี่ยก็พยายามยัดเยียดสิ่งต่างๆตามแนวคิดของเขาเองนะครับแทนที่จะส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่เหล่าลูกค้าเนี่ยต้องการจริงๆ หลักการของ Amazon แต่เดิมนั้นเนี่ยเริ่มต้นจากความต้องการของลูกค้ามาโดยตลอดนะครับแต่เมื่อพูดถึง Fire Phone เนี่ยลูกค้ารายนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นเจฟเบโซแทน และนั่นคือสาเหตุที่สำคัญที่สุดนะครับของความล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับที่เป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆของ Amazon ในยุคหลัง และแทบไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่า Fire Phone เนี่ยล้มเหลวอย่างรุนแรงนะครับมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอนแรกเนี่ยพวกเขาต้องการตามรอยความสำเร็จของ iPhone แต่ว่าความแตกต่างอยู่ที่ iPhone เนี่ยถูกสร้างขึ้นด้วยจิตวิญญาณที่เข้าใจผู้บริโภคอย่างแท้จริงของ Steve Jobs นะครับพวกเขาสร้างนวัตกรรมใหม่ออกมาและไม่เคยที่จะหยุดยั้งในการสร้างสรรค์มันนะครับซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนวัตกรรมเนี่ยเป็นความสำคัญลำดับสูงสุดของ Apple แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า Fire Phone ไม่มีนวัตกรรมอะไรเลยนะครับเพราะว่าฟีเจอร์อย่าง Dynamic Perspective Firefly และ X-Ray เนี่ยแทบจะไม่มีในสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆในตลาดเลยนะครับอย่างไรก็ตามฟีเจอร์เหล่านี้แม้มันจะดูแปลกใหม่แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ต่อผู้ใช้งาน เพราะว่าโทรศัพท์ที่ดีเนี่ยต้องมีความเร็วฟังก์ชันการใช้งานที่ดีนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยซึ่งหากเรามองไปที่ iPhone นะครับมันก็มีแทบจะทั้งหมดรวมถึงประสบการณ์ผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโทรศัพท์ส่งข้อความและแอปพลิเคชันที่ประสานรวมกันได้อย่างลงตัวที่สุดนะครับซึ่งนั่นเองนะครับคือเหตุผลที่ทำให้ iPhone ประสบความสำเร็จอย่างงดงามซึ่งสวนทางกับ Fire Phone ที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงและเป็นบทเรียนครั้งสำคัญให้กับ Amazon มากๆนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็ไม่สามารถกลับมาสู่ตลาดมือถือสมาร์ทโฟนที่เป็นขุมทรัพย์ขนาดใหญ่ได้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Fire Phone ของ Amazon ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ